เฮามัน E-San
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮามัน E-San ครับวันนี้อยู่กับ ครัวสายเมาอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้เฮา ได้ปลาซิวครับหลังจาก อี พี ที่แล้วที่เฮาไปหาปลาซิวมานะครับ วันนี้ว่าสิหมกหม้อปลาซิวครับ ปลาซิวแล้วก็ผักของเฮาก็มีต้นหอมนะครับ ใบ แมงลักหรือ ไอ ใบผักอีตูครับ แล้วก็ ผักกระแยงครับ นี่ครับ เครื่องเฮาก็จะมี พริกแห้ง พริกสดครับ หัวไชไข่ตะไคร้ครับแล้วก็หัวหอมแดงครับ ครับ แล้วก็ตำเครื่องเลยนะครับ ตำข้าวแตกนะครับแล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับ หัวไชไข่ครับลงไป ใส่พริกสดนะครับ เมนูมันบ้านครับ กินแล้วก็ ขึ้นฮอดบ้านเนาะ นี่แหละครับวิถีชีวิต การหาอยู่หากินครับ พอบักพริกครับ มันจะไข่ แหลกนะนิดหน่อยนะครับแล้วเขาก็จะใส่หัวหอมนะครับ ครับโอเคเลยพี่น้องตำพอปุ๊บปุ๊บครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง ครับหลังจากที่เฮาคนเครื่อง ที่เฮาไอ ใส่เรียบร้อยนะครับเครื่องปรุงแล้วเฮาก็หยอดน้ำลงจักหน่อยเลยพี่น้องบ่ต้องหยอดหลายครับ
อ๋อสมแดงเหรอ
โอเค
ผมไม่รู้
สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง หมกปลาซิว พร้อมเสิร์ฟครับ แค่แรก โอ้ โหโห
จุกไหม
เนี่ย
ฮะ
หอมครับ หอมหอมพี่น้อง นี่ครับน้ำ หมูมีครับประมาณนี้ครับ หมกหม้อปลาซิว
ถ่ายวิดีโออะ
กินข้าวน้ำกันครับ